ชายหนึ่งหญิงหนึ่งเกรดสวยจ้าคอกนี้เกรดสวยนะคะ สวยมากๆ เตี้ยสั้นเล็กๆ ใครชอบสายสั้นสายหมีสายเล็ก จัดเลยสวยๆเลยค่ะ ไปเป็นพ่อพันธุ์ก็ได้ แม่พันธุ์ก็ดีสวยมาก อันนี้เป็นตัวผู้นะคะ นี่ตัวผู้ ดูหน้าเลยลิงเกิลล้นๆเลยนะคะ นี่เส้นไม่ขาดด้วย สวยมากๆ ตัวนี้เป็นตัวผู้ ตัวนี้ตัวเมีย ไซส์เล็กไซส์จิ๋วนะคะ
แต่ว่ามื้อนี้สิเอาอีกเด้อมื้อนี้ ออกมางูแล้วงูงูมดมด
นี่ ใครชอบจิ๋วๆเล็กๆสั้นๆนะคะต้องคอกนี้เลย
ไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่ง
น่ารักมากๆเลยนะคะ50 วันแล้วนะคะ พร้อมย้ายบ้าน กินอาหารเก่งมากๆเลย